ไปต่อกันที่ความเสียหายกับบึงสีไฟนะครับหลังจากที่มีผู้คนนั้นลักลอบเข้ามาเผาวัชพืชซึ่งถือว่าในพื้นที่นั้นมีการทับถมของวัชพืชมาเป็นเวลานานและก็แห้งชื้นภายในบึงสีไฟอีกครั้งทำให้เกิดความเสียหายกว่า ห้าร้อย ไร่ครับ จากสภาพอากาศที่ร้อนจัดและบึงสีไฟเกิดน้ำแห้งขอดเกือบทั้งหมดนะครับพื้นที่โดยรวมกว่า ห้าพันสามร้อย ไร่ทำให้ประชาชนได้บุกรุกลักลอบเข้าไปจุดไฟเผาวัชพืชที่แห้งชื้นทับถมหนาแน่นอีกรอบหนึ่งเพื่อทำการจับจองพื้นที่ทำนาบัวหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีการบูรณาการจากหลายภาคส่วนของราชการนะครับเข้าไปดับไฟได้เป็นผลสำเร็จช่วงประมาณต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมาแต่ปรากฏว่าวันนี้เกิดไฟลุกไหม้ภายในบึงสีไฟอีกครั้งหนึ่งและเกิดลุกลามหลายสิบจุดเป็นบริเวณกว้างนะครับประกอบกับพื้นที่บึงสีไฟมีลมพัดกระโชกแรงเป็นระยะระยะทำให้เปลวไฟลุกลามอย่างรวดเร็วเบื้องต้นก็กินเนื้อที่ความเสียหายไปแล้วกว่า ห้าร้อย ไร่ซึ่งควันไฟที่พวยพุ่งออกมาแต่ละจุดนั้นก็มีเศษขี้เถ้าถ่านเศษวัชพืชฟุ้งกระจายไปทั่วบริเวณของตัวเมืองพิจิตรครอบคลุมพื้นที่หลายกิโลเมตรด้วยกันนะครับส่วนใหญ่ที่ได้รับผลกระทบเป็นสถานที่ราชการนะครับทั้งโรงพยาบาลตลาดอาคารร้านค้าชุมชนเมืองประชาชนที่ได้รับผลกระทบจำนวนมากล่าสุดก็ยังไม่มีหน่วยงานภาครัฐเข้าไปดับไฟดังกล่าวเพียงแต่คอยไปสังเกตการณ์เท่านั้นครับ